ความหวังของผู้เป็นพ่อและแม่ คือการได้เห็นลูกเติบโตเป็นคนดีแต่ถ้าต้องมาเสียลูกไปอย่างกระทันหันแน่นอนครับหัวอกของผู้เป็นพ่อและแม่นี้แทบแหลกสลายอยู่แล้วเหมือนกับเหตุการณ์นี้ที่พวกเขายังคงตำหนิตัวเองว่าเหมือนเป็นต้นเหตุให้ลูกน้อยวัย3 เดือนคนนี้ต้องหลับไปตลอดกาล
แล้วทำไมถึงตกขาเข้าไปขัดได้อะ
เดี๋ยวรอลงแผลกันแป๊บนึง
ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 23 กรกฎาคมที่ผ่านมาก่อนเกิดเหตุทั้ง3ก็ได้ขับรถจักรยานยนต์ออกจากห้องพักที่กบินทร์บุรี เพื่อไปเยี่ยมเยือนพ่อแม่ที่บ้านของแฟนสาวในเขตอำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วพอตกเย็นพวกเขาก็กลับมายังห้องพักที่กบินทร์บุรีแต่ก็ยังไม่ถึงที่พักครับพวกเขาต้องมาหยุดอยู่ที่บริเวณถนนทางหลวงชนบทสายบ้านหนองสังบ้านวังท่าช้างในเขตอำเภอกบินทร์บุรีเสียก่อน
ผมจะกลับบ้านนั่นแหละแต่ทีนี้ว่า ลมมันพัดมานิดไม่รู้ว่าผ้าเข้าไปยังไงผมไม่รู้ผมเป็นคนขับเนาะ ขี่มาปึ้งเดียวอะ
เนื่องจากบ้านของพ่อและแม่ของแฟนสาวอยู่ไม่ไกลกันนักกับห้องพัก บวกกับพวกเขาใช้รถจักรยานยนต์เป็นพาหนะเดินทางอยู่เป็นประจำอยู่แล้วจึงคิดว่าน่าจะปลอดภัยดี แต่แล้ว ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยครับ ในระหว่างทางที่พวกเขากำลังจะกลับห้องพักจู่ๆผ้าอ้อมที่ใช้ห่อตัวลูกก็หล่นลงมาห้อยอยู่ข้างๆรถฝั่งซ้ายของคนขับ โดยที่ไม่ทันสังเกตผ้าอ้อมผืนนี้ บวกกับเวลานั้นมีลมพัดแรง ไม่นานโซ่รถจักรยานยนต์ก็ดึงเอาผ้าอ้อมพร้อมกับร่างของหนูน้อยวัย3 เดือนลงไปด้วย
3 คนค่ะ
แล้วใครอุ้มลูกอ่ะ
หนูค่ะ
แล้วใครคนขับ
แฟนค่ะ
คนขับ แล้วทำไมถึงตกขาเข้าไปขัดได้อ่ะ
ก็ลูกกินนมตั้งแต่อยู่ปั๊มตรงนั้นแล้วค่ะ แล้วช่วงเลี้ยวทางโค้งมาเนี่ยลมมันพัดมาพอดีค่ะ
เขาพัดผ้าเข้าไป
ค่ะ
ก็ดึงลูกเข้าไปเลย
ใช่
หลังจากเกิดเหตุเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิสัจจะพุทธธรรมแห่งประเทศไทยกบินทร์บุรีก็มายังที่เกิดเหตุพร้อมกับรีบเอาตัวหนูน้อยออกจากวงล้อรถจักรยานยนต์ ผ่านไปราว1 ชั่วโมงหลังจากที่เอาตัวเด็กออกมาได้เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็พยายามยื้อชีวิตของหนูน้อยวัย3 เดือนผู้นี้อย่างเต็มความสามารถ แต่แล้ว มันก็ไม่สำเร็จครับ เนื่องจากหนูน้อยผู้นี้ได้รับการกระทบกระเทือนอย่างแรงบวกกับไม่สามารถทนต่อพิษบาดแผลได้จึงเสียชีวิตลงทำให้หัวอกของผู้เป็นแม่และพ่อสลายลงตรงนั้น เรื่องแบบนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรก เพราะก่อนหน้านี้ก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นหลายต่อหลายครั้ง และแต่ละครั้งส่วนใหญ่ก็ถึงขั้นเสียชีวิตหรือไม่ก็พิการ ซึ่งสาเหตุของเรื่องก็มักจะมาจากผ้าอ้อมที่ใช้ห่อตัวของเด็กเข้าไปติดในล้อทุกครั้ง เกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวผู้สูญเสีย และอะไรคือทางออกของเรื่องนี้ ไปดูคำตอบครับ
เกิดจากการที่พ่อแม่จำเป็นต้องพาลูก เดินทางไปตามที่ต่างๆ ซึ่งตามตำราหรือว่าในต่างประเทศจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่ให้เด็กเนี่ย โดยสารรถจักรยานยนต์อยู่แล้วนะคะ ถ้าจะอนุโลมให้โดยสารจริงๆเนี่ยต้องอายุ 6 ปีขึ้นไป เนื่องจากว่าเด็กอายุ 6 ปีจะมีความสูงที่สามารถจะเอาเท้าเหยียบพื้นได้หรือเหยียบตรงที่นั่งมอเตอร์ไซค์ได้นะคะแต่ถ้าอายุน้อยกว่า 6 ปีเนี่ยความสูงเขายังไม่เพียงพอนั้นก็จะเกิดอุบัติเหตุรุนแรงได้กับเขา อุบัติเหตุเนี่ยจริงๆมันเป็นสิ่งที่สามารถป้องกันได้ ไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่เราคาดเดาไม่ได้นะอย่างเช่นมอเตอร์ไซค์เราก็รู้อยู่แล้วว่าเด็กอายุน้อยกว่า 2 ปี ไม่ควรจะนั่งมอเตอร์ไซค์ควรจะใช้พาหนะอย่างอื่น เช่นรถโดยสารประจำทาง รถแท็กซี่ หรือรถอะไรก็ตามนะคะก็จะปลอดภัยกว่ารถจักรยานยนต์ ยกเว้นแต่ว่ามันจำเป็นจริงๆหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็ไม่แนะนำให้ใช้ผ้าห่อตัวเด็กเลย เพราะเวลาแบบผ้าเนี่ยปลิวไปแล้วเข้าไปในล้อเนี่ยก็จะดึงเอาตัวเด็กไปด้วย และผู้ใหญ่ต้องให้ระมัดระวังยังไง ก็ไม่สามารถจะช่วยชีวิตลูกได้ทัน ถ้าจะเป็นจริงๆอยากจะให้ใช้เป้ผ้านะคะที่ติดกับตัว แม่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่างน้อยก็คือเวลาเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรเนี่ย ตัวเด็กก็ยังติดอยู่กับตัวผู้ใหญ่ไม่ได้ปลิวไปไหนนะคะ